หลานย่ามากินเนื้อเยอะๆนะ
ขอบคุณครับย่า
กินเยอะๆ <laughs> อร่อยไหม จะได้โตเร็วๆอร่อยไหม
ขอบคุณครับย่า
กินกิน
ย่าคะ มายาอยากกินเนื้อ
กินกินกินรู้จักแต่กินคนไร้ค่าสองคนจะกินของดีไปทำไมช่วงนี้หลานชายฉันกำลังโตต้องกินเนื้อเยอะๆฉันเตรียมอาหารพวกนี้เอาไว้ให้หลานชายฉันเป็นเสาหลักของครอบครัวต้องได้รับการยกย่องจากบรรพบุรุษไม่เหมือนกับไอ้พวกไร้ค่าเลี้ยงเปลืองข้าวเปล่าๆ
แม่คะ วิภากับมายาก็กำลังโตเหมือนกัน ก็ให้พวกเขา
นางลูกสะใภ้คนนี้พูดมากจริง
แม่จะไปสนพวกมันทำไมดีกับพวกมันไปต่อไปพวกมันแต่งงานไม่แน่ว่าหลายปีถึงจะกลับมาเยี่ยมแม่ของดีๆแบบเนี้ยเอาให้ผมไม่ดีกว่า
พูดแบบนี้ได้ยังไงพวกเธอเป็นน้องแกนะ
พี่แกพูดแค่นี้แล้วไงไม่ได้กินเนื้อเหรอ น้ำมันมีกลิ่นก็กินไม่ได้อย่างนั้นเหรอทำให้สร้างปัญหาสักวันเนี่ย แกจะตายหรือยังไงแกเป็นใบ้ไปแล้วเหรอฮะ
น้องดนูมีจดหมายมา แล้ว พ่อครับแม่ครับย่าเป็นจดหมายรับผมเข้าเรียนน่ะ
ไหนไหนไหนดูสิดีดีมากลูกฉันสอบติดแล้ว
ขอบคุณบรรพบุรุษ
เก่งมาก
ขอบคุณบรรพบุรุษ หลานรัก
ไอ้ลูกอ้อ
แกทำให้ย่าภูมิใจ ถ้าปู่แกรับรู้ได้ ต้องดีใจมากแน่เลยอะ
ลูกแม่ตั้งแต่วันนี้ไป ลูกจะเป็นนักศึกษาแล้ว
จริงด้วยพ่อ ค่าเทอมของมหาลัยนี้แพงเอาเรื่องเลยเรียน4 ปีน่าจะประมาณ500,000 กว่า
500,000 กว่าเหรอแพงมากบ้านเราจะเอาเงินมาจากไหนแล้วจะทำยังไง
ไม่ได้ทำพวกย่าเดือดร้อนใช่ไหม
<laughs> ไม่หรอกหลานย่าจะเดือดร้อนได้ไงต่อให้ลำบากแค่ไหนพวกเราก็จะช่วยหลานเอง
ใช่เพราะลูกเป็นคนในบ้านที่ได้เรียนมหาลัยไม่ต้องสนใจว่าเท่าไหร่พ่อจะหามาให้ลูกพ่อเรื่องเงินไม่ต้องคิดมากนะมีพ่ออยู่พรุ่งนี้จะไปหาคนมาซื้อบ้านที่พวกวิภาอยู่เลย พรุ่งนี้จะไปหาคนมาซื้อบ้านที่พวกวิภาอยู่เลย
ใช่ใช่ใช่แค่ขายบ้านไปค่าเทอมของดนูก็มีจ่ายแล้ว
ว่าไงนะ
ก็บอกจะขายบ้านแกไงไว้ทำไมเงินค่าเทอมฉันมันมีไม่พอก็ต้องขายบ้านสิ
ไม่ได้ห้ามขายนะขายไปแล้วลูกๆจะไปอยู่ไหนคงไม่ให้พวกลูกๆนอนห้องรับแขกหรอกนะ
หุบปากแค่นอนห้องรับแขกสมัยก่อนพวกเราก็เคยนอนในคอกวัวพวกแกนอนไม่ได้เหรอ
แม่คะพวกเธอเป็นหลานแม่นะคะ
แกไม่ต้องพูดเลยใครจะสนใจพวกไร้ประโยชน์อย่างมันฉันรู้แค่ว่าดนูเป็นชีวิตของฉันเขาเรียนมหาลัยน้องสาวเขาสองคนก็ควรช่วย
แม่พวกเธอเป็นผู้หญิงสุดท้ายก็ต้องแต่งออกกลายเป็นคนนอก ฉันคือผู้ชายคนเดียวในบ้าน พวกแกรีบคิดหาวิธีช่วยผลักดันฉันจะดีกว่าพวกแกจะได้สบาย
หลานย่าพูดถูกแล้ว ผู้หญิงมองการไกลไม่เป็นไม่รู้ก็อย่าพูด
ปีหน้าหนูก็สอบเข้ามหาลัยคือที่ดีๆให้อ่านหนังสือหนูยังไม่มีเลย
แกจะเอาที่ดีๆไปทำไม เป็นแค่เด็กผู้หญิงเรียนหนังสือไปแล้วจะทำอะไรได้
หนู
วิภาการสอบของแกกับการเรียนของฉันอันไหนสำคัญแกคิดไม่ออกเหร
อย่าแกพูดถูกจบม.6 ก็ไม่ต้องเรียนแล้วดนูเรียนคนเดียวดนูเป็นหน้าตาของบ้านต่อไปบ้านเราต้องพึ่งพาเขาเป็นเสาหลักนะ
พ่อพูดอะไรนะ
แล้วแกจะโวยวายทำไมเนี่ยกลัวคนอื่นไม่รู้เหรอถ้ายังโวยวายอีกแกไม่ต้องเรียนแล้วนะ
วิภาสงบปากสงบคำหน่อยแกต้องทำให้ย่ากับพ่อโกรธถึงจะมีความสุขหรือไงย่าร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงถ้าแกเอาแต่โวยวายจนย่าตายจะรับผิดชอบไหวเหรอ
พอเถอะลูกไม่ต้องพูดแล้วพอเถอะ พวกเขาไม่อยากให้ลูกเรียน ลูกยังเด็กขนาดนี้ถ้าไม่ได้เรียนอีก ชีวิตก็จบสิ้นแล้ว
ลูกพ่อพ่อขายบ้านได้จะโอนให้ 25,000 แกก็ไปเที่ยวเล่นกับเพื่อนๆซะ
ขอบคุณครับพ่อ
ลูกแม่ ที่นอนเตรียมเสร็จแล้วนะ
แม่นอนก่อนเถอะค่ะหนูขออ่านหนังสือก่อน
อ่านอะไรนักหนาดึกแล้วไม่นอนยังเปิดไฟอีก
ฉันจะต้องสอบติดให้ได้ แม่คะหนูสอบติดแล้วหนูสอบติดมหาลัยดัง แม่คะหนูสอบติดแล้วหนูสอบติดแล้ว
ดึกดื่นป่านนี้โวยวายอะไรเนี่ย
สอบติดอะไรเหรอ
แม่คะหนูสอบติดมหาลัยดัง
ดีมากเอาให้แม่ดูเร็ว นี่พ่อเห็นหรือยัง ลูกสาวสอบติดแล้ว มหาลัยอันดับหนึ่งของประเทศด้วย
ติดก็ติดสิ จะโวยวายทำไม
แค่สอบติดมหาลัยดังแกก็ตัวลอยแล้วเหรอ
แม่ดนู นี่เป็นมหาลัยชื่อดังเป็นเกียรติให้กับบรรพบุรุษของเราแล้ว
เป็นเกียรติอะไรบรรพบุรุษอะไร บ้านเราฐานะไม่ดีแค่ส่งให้ดนูไปเรียนก็จะตายแล้ว
คุณย่าพูดถูกแม่เธอเรียนไปจะได้อะไรฐานะบ้านเราใช่ว่าจะไม่รู้เธอจะให้พูดส่งผมเรียนคนเดียวไม่ต้องสนพวกเธอหรอก
ที่อนามัยรับพยาบาลอยู่ฉันแนะนำแกไปแล้วอีกไม่กี่วันไปทำงานซะ
พ่อหนูไม่อยากทำงานหนูอยากเรียนมหาลัย
ไม่อยากก็ต้องไปวันนี้รีบนอนพรุ่งนี้ไปรายงานตัว
ตื่นเต้นอะไรที่อนามัยเนี่ยใครอยากทำก็ทำได้เหรอแกอย่าเรื่องมากนะ
แล้วทำไมพี่ไม่ไปล่ะ
แกเพ้อเจ้ออะไรพี่แกเป็นลูกชายคนเดียวของบ้านเขาต้องทำเรื่องใหญ่จะไปที่แบบนั้นได้ไงแกได้ไปทำงานช่วยเพิ่มรายรับของบ้านแถมช่วยพี่แกเรียนหนังสือด้วยทำไมถึงไม่ไป
แม่คะ
ลูกแม่อย่าเพิ่งร้อนใจ คุณคะ ลูกสอบติดได้ไม่ง่ายเลยให้เธอเรียนเถอะถ้ามีข่าวลูกเรียนเก่งแพร่ออกไปคุณก็ได้หน้าไม่ใช่เหรอ มันก็แค่ไม่กี่ปีเองพวกเราพยายามอีกนิด
หุบปากไม่มีเงินส่งเรียนหรอกถ้าเธออยากช่วยลูกก็อย่ามาว่าแม่สามีอย่างฉันโหดร้ายละกัน
ย่าคะไม่ต้องใช้เงินเยอะหรอกที่มหาลัยมีทุนแถมหนูยังทำงานระหว่างเรียนได้ จริงสิปีก่อนตอนพี่เข้ามหาลัยไม่ใช่ขายบ้านและยังมีเงินเหลือเหรอ
คิดบ้าอะไรเงินนั่นฉันจะเก็บเอาไว้ซื้อบ้านในเมืองแถมตอนนี้ฉันก็มีแฟนแล้วด้วยถ้าฉันเอาให้แกฉันจะทำยังไง
ไม่ต้องคิดเรื่องเรียนต่อแล้วไปทำงานที่อนามัยซะมันดีที่สุดแล้ว
พ่อคะ การเรียนต่อเป็นความฝันของหนูมาตลอดหนูขอร้องเถอะหนูขอร้องให้หนูไปเรียนเถอะนะคะ
แกจะน้อยใจอะไรคิดว่าเลี้ยงแกมามันง่ายเหรอร้องไห้ตั้งแต่ฟ้าสว่างยันมืด วันๆแกทำอะไรได้บ้างฮะตั้งแต่เช้าไม่ทำอะไรเลยนอกจากการกินกับใช้เงินกินข้าวก็ยังต้องใช้เงินถ้ารู้แต่แรกว่าจะเป็นแบบนี้เอาขี้เถ้ายัดปากเลยจะดีกว่านะไม่ก็ไปทิ้งถังขยะซะ
หนูขอมาเกิดเหรอหนูขอให้เลี้ยงเหรอหลายปีมานี้ทำอะไรกับหนูบ้างหนูพ่อบ้านอื่นเหมือนกับพ่อไหมมีแต่ลำเอียงให้ลูกชาย
มันสวน
รักลูกลำเอียงเพราะหนูเป็นผู้หญิงเพราะว่าหนูต้องแต่งออกจากบ้านหนูเลยต้องนั่งปฏิบัติแบบนี้เหรอ ดูตัวเองหน่อยเถอะว่าเป็นคนแบบไหนถึงด่าทั้งทุบตีแถมทำตัวดักดานอีกเป็นคนแก่หัวรั้นไม่คู่ควรเป็นพ่อคน
นี่แน่น้อยแกลองพูดอีกทีสิฮะ แกลองพูดอีกทีสิฮะ
พูดก็ได้ พ่อไม่ควรให้หนูกับน้องเกิด ในสายตาพ่อมีแต่ดโน
วิภาแกหมายความว่าไงยังเห็นพ่อกับย่าอยู่ในสายตาไหมพ่ออยากให้แกเกิดแล้วเลี้ยงแกเหรอถ้าฉันเป็นพ่อไม่ตีแกก็แปลกแล้ว
นี่ นางลูกสารเลวเอ้ยวันนี้ฉันจะตีแกให้ตายไปเลยเฮ้ยไหนไหนไหนอุปกรณ์นี่แน่นี่แน่เถียงผู้ใหญ่
คุณ
เถียง
อย่าตีเลย
นี่
ลูกสำนึกผิดแล้ว
แม่ อย่ายุ่งนะวิภาควรโดนตีแล้ว
ไปใส่หัวไฟมาโถย วันนี้ต้องสั่งสอนมันให้ได้สติแล้วดูว่าต่อไปจะกล้าปากดีอีกไหม
อยากตีก็ตีเลย
โอ้โห
ตีให้ตายและทำเหมือนไม่เคยมีหนูเป็นลูกสาว พ่อเกลียดลูกสาวมาก แล้วให้หนูเกิดมาทำไม พ่อไม่สมควรเป็นพ่อของหนู
ลองพูดอีกทีสิ
แต่เล็กจนโต ไม่ว่าดนู จะเอาอะไรพ่อก็หาให้ทุกอย่าง แต่หนูกับน้อง ทุกวันกินแต่ของเหลือ ของทิ้ง ในสายตาพ่อยังมีหนูเป็นลูกสาวอยู่ไหม
วิภาหยุดเลยอยู่ๆแกมาพาดพิงฉันทำไมอ่ะ
ปีที่แล้วดนูสอบติดมหาลัยเงินค่าเทอมไม่พอก็เอาบ้านไปขายเพื่อส่งเขาเรียน แถมยังให้เงินเขาไปเที่ยวเล่น 25,000 แต่พอที่หนูพยายามแทบตายเพื่อสอบเข้า พวกพ่อกลับให้หนูไปทำงาน
นางนี่
มีใครเป็นแบบพวกพ่อไหม
โอ้ดูดื้อด้านนะดื้อด้านจริงๆแกกล้าเทียบกับพี่แกอย่างนั้นเหรอวันนี้ฉันจะต้องตีแกให้ตาย
คุณคะ ลูกหยุดพูดเถอะ
แม่หลีกไป วันนี้ถึงพ่อจะตีหนูให้ตายหนูก็จะพูด คนแก่แบบพวกพ่อ ถึงให้เวลาอีก10 ปีอีก20 ปีบ้านนี้ก็ไม่เปลี่ยนแปลงหรอก
ให้ข้าวให้น้ำเลี้ยงมาจนโตพวกเราผิดมากใช่ไหม
ถ้าแกไม่พอใจก็จากบ้านนี้ไปไม่มีใครบังคับแก
ได้ ยังไงบ้านนี้ก็ไม่มีที่ให้หนูอยู่อยู่แล้วงั้นหนูจะไป ตั้งแต่วันนี้ไป บ้านนี้กับหนู ถือว่าตัดขาดกันหนูจะหาเงินเพื่อส่งตัวเองเข้าเรียน ตั้งแต่นี้ไปบ้านนี้กับหนู ถือว่าตัดขาดกัน
ลูกแม่
ถ้าแกกล้าไปถ้าวันนี้แกกล้าไปฉันจะหักขาแกซะ
ลูกแม่
นั่งตัวดีแกจะไปไหนมานี่เข้าไปซะเข้าไป
ทำอะไรอ่ะปล่อยลูกไปนะ เปิดประตู
ในเมื่อเราดูแลแกไม่ไหวงั้นก็หาคนมาดูแลฉันจะไปหาครอบครัวดีๆมาแต่งกับแกจะได้เงินค่าสินสอดด้วยเอามาให้หลานชายฉันเรียนหนังสือ
หนูไม่แต่งงานปล่อยหนูออกไปนะ
แกเลือกได้เหรอ
ปล่อยหนู
แกแค่รอคนมาแต่งงานด้วยก็พอ
หนูไม่แต่งงานปล่อยหนูออกไปปล่อยหนูออกไปนะ
ปล่อยเหรอแกฝันไปเหอะ
แม่หนูขอร้องล่ะ รีบหาทางเอาตัวหนูออกไปที
ย่าบอกแล้วว่าจะหาคนมาแต่งกับแกไง
แม่คะวิภายังเด็กอยู่เพิ่ง18เอง
วิภาเป็นคนในครอบครัวจะแต่งหรือไม่แกมันคนนอกไม่มีสิทธิ์พูด
ย่าคะปล่อยพี่เถอะนะคะปล่อยพี่ออกมานะ
ใส่หัวไปนางกลัวดี
เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับแกถ้าแกกล้าปล่อยมันออกมาฉันจะหักขาแกทิ้งด้วยคน
แม่ ถ้าให้วิภาแต่งออกเร็วๆไม่แน่ปีหน้าอาจได้อุ้มหลานชายนะ
โถ่เอ้ยหลานย่าแม่แกน่ะมันสมองนิ่มจะไปคุยด้วยให้มากความทำไม
ลูกพ่อเดี๋ยวพ่อให้อีกหลายหมื่นให้พาว่าที่ลูกสะใภ้ไปเที่ยวนะลูกนะ
หลายหมื่นจะไปพออะไรย่าออกให้เอง50,000เลยเอาไปเที่ยวเล่นให้สนุก
ขอบคุณครับย่า
ขอบคุณอะไรเราเป็นย่าหลานกัน
ลูกแม่1,000นี่ลูกเก็บไว้นะอีกเดี๋ยวย่าคงตามมาแล้วรีบไปเถอะ
แม่หนูไม่ไปหนูไปแล้วพวกแม่จะทำยังไง
ไม่ต้องห่วงหรอกรีบไปซะ
แต่ว่า
พี่รีบไปแล้วเข้าพวกพ่อกำลังจะมาแล้ว
มายาฟังพี่นะไม่ว่าจะยังไงเธอต้องหาทางออกจากบ้านนี้ไม่งั้นชีวิตจะจบสิ้น
พี่หนูรู้แล้วรีบไปเถอะ นี่ลูกอมที่หนูชอบมากที่สุดเอาไว้กินระหว่างทางนะ
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
รีบไปเร็ว
หนูจะกลับมารับพวกแม่แน่นอนแม่คะ
รีบไป ไป ไปซะ
นี่หยุด
ไปเร็ว
หยุดเดี๋ยวนี้บอกให้หยุด
รีบไปเร็ว
หยุดนะ
นี่
แม่
แม่มายา หนูต้องประสบความสำเร็จ หนูจะต้องกลับมารับพวกแม่รอหนูก่อนนะ
คุณว่าไงนะ แพ้นักเรียนเหรอ
ใช่ครับเธอกวาดทุกรางวัลในการออกแบบเงินดิจิตอลได้ที่หนึ่งโอลิมปิกนานาชาติทุกสนามคนคนนี้จะเรียกว่าเทพก็ยังได้นะครับนี่ครับ
รีบรับคนคนนี้มาเลยปฏิบัติอย่างดีด้วย
อือ
คนแบบนี้ต้องเป็นมิตร ห้ามเป็นศัตรู
ลูกสาวบ้านนี้หนีไปปีหนึ่งแล้วต้องไปขายตัวแน่ๆเลย
เฮ้ยลูกชายฉันเห็นกับตาเลย
เรื่องนี้น่ะคนรู้กันทั้งหมู่บ้าน
ไปเถอะอย่าพูดตรงนี้เลยเดี๋ยวพวกนั้นได้ยิน
แกดูสิลูกสาวแกสองคนทำงามหน้านักจนไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ไหนแล้ว
แม่คะทำไมถึงเชื่อข่าวลือในหมู่บ้านล่ะแม่เห็นวิภามาจนโตเธอเป็นคนแบบไหนแม่ไม่รู้อีกเหรอเธอไม่ทำเรื่องแบบนั้นแน่นอน
ทำไมจะไม่ได้ คนลือกันไปทั้งหมู่บ้านพวกเขาจะแต่งเรื่องขึ้นมาเองหรือไง
ย่าคะพี่ไม่ใช่คนแบบนั้นนะ
ฉันดูนั่งตัวดีแบบแกต่อไปคงเหมือนพี่แกงามหน้ากันทั้งนั้นตอนนั้นฉันไม่น่าเลี้ยงพวกแกสองคนมาโตขนาดนี้เลย
แม่คะพอเถอะค่ะยังไงฉันก็ไม่เชื่อว่าลูกฉันจะทำเรื่องอย่างนั้นรอจนเธอกลับมาฉันจะถามเธอเรื่องนี้ ต่อหน้าเธอเอง
เธอจะกล้ากลับมาอีกเหรอถ้าเธอกล้ากลับมาฉันจะหักขาเธอทิ้ง
วิภานำลันนากรุ๊ปเติบโตอย่างรวดเร็ว กว่าตลาดของประเทศมาครอบครองในเวลาเพียง7 ปีจึงกลายเป็นตำนานระดับประเทศ 7 ปีแล้ว แม่ มายายังสบายดีไหมเหลืออีก3 เดือนสัญญาของฉันก็จะหมดแล้วถึงตอนนั้นฉันจะไปหาพวกแม่นะ
ประธานวิภา โรงเรียนที่คุณออกเงินสร้างในหมู่บ้านเริ่มสร้างแล้วครับ
ดีมาก ฉันอยากให้เด็กสาวทุกคนในหมู่บ้านที่ถูกครอบครัวรังแกได้รับการศึกษาและออกมาจากที่แบบนั้นงั้นคุณไปบอกกรหน่อยให้ช่วยเร่งการก่อสร้างที โรงเรียนต้องเปิดให้เร็วที่สุด
ได้ครับแล้วก็ประธานยังมีอีกเรื่อง
เรื่องอะไรอีก
อีกไม่กี่วันย่าคุณจะ70 ปีแล้วครอบครัวเตรียมจัดงานเลี้ยงคุณจะไปไหมครับ
ช่างเถอะ ย่าฉันแต่เล็กจนโตไม่เคยชอบฉัน เวลาแบบนี้ คงไม่อยากให้ฉันกลับไปหรอก ฉันยังเหลือสัญญาอยู่อีก3 เดือน ถึงอยากกลับก็กลับไม่ได้
ยังมีอีกเรื่องเกี่ยวกับน้องคุณ
น้องฉันเหรอ
ใช่ครับ ได้ยินมาว่าพี่ชายคุณจะแต่งงานฝ่ายหญิงเรียกสินสอดสูงเพื่อหาเงินก้อนนี้พ่อคุณเลยจะส่งน้องคุณไปแต่งกับขุนช้าง
อะไรนะ พ่อทำอย่างนี้ได้ยังไงอะมายายังเด็กมาก ไม่ได้ ฉันต้องกลับไป ถ้ามายาถูกส่งไปแต่งงานคงจบเห่แน่ เตรียมรถให้ฉันฉันจะกลับบ้าน
ครับ
ที่รัก บ้านฉันเกิดเรื่อง
เกิดเรื่องอะไร
ให้อธิบายคงยากฉันต้องกลับบ้านถ้าช้ากว่านี้จะไม่ทันการ
ที่รัก ตั้งสติก่อนเอาอย่างนี้ผมจะจองตั๋วบินไปตอนนี้เลย
ได้ฉันจะกลับไปก่อน
ยกเลิกสัญญาของวิภาเลยปลดล็อกเงินทุนทั้งหมดของเธอหาตั๋วเครื่องบินให้ด้วยผมต้องกลับไป
แต่ประธานครับยกเลิกสัญญาก่อนกำหนดอาจจะ
ไม่ต้องแล้ว ฉันจัดการเอง แล้วก็ไปแจ้งก่อนด้วยดูแลเมียฉันให้ดี
ครับ
ครับ ครับ ได้ครับ ให้ตายสิ ประธานของลานากรุ๊ปกำลังจะกลับมาเฮ้อ <laughs> พวกนายเนอะ ต้องทำงานกันดีๆแต่ถ้าประธานไม่พอใจแล้วก็ ไม่ต้องคิดถึงเงินเดือนเลยเข้าใจแล้วใช่ไหม
ฟ้าดินเป็นพยานเลิกงามยามดีวันนี้ญาติแช่มอายุครบ70 ปีญาติพี่น้องและชาวบ้านขอให้ญาติแช่มสุขเหมือนทะเลยืนยงดังขุนเขา
สุขเหมือนทะเล
สุขเหมือนทะเล
ยืนยงดังขุนเขา
ยืนยงดังขุนเขา
อีกสักพักพอเสิร์ฟอาหารทุกคนกินดื่มเยอะๆกินให้อร่อยล่ะ
เพื่อนบ้านทุกท่านวันนี้แม่ของผมอายุครบ70 ปีขอบคุณที่มาร่วมยินดีผมเผื่อคนนี้ขอดื่มให้กับทุกคนนะครับดื่ม
อืมฮ่าฮ่า อืม
อ่ะ
อืมดื่ม
ในวันพิเศษเช่นนี้ผมมีข่าวดีมาบอกกับทุกคนอีกเรื่องหนึ่งนะครับลูกคนเล็กของผมมายาถึงวัยที่จะแต่งงานแล้วผมในฐานะพ่อเพื่อความสุขของลูกได้พยายามอย่างเต็มที่ในที่สุดผมก็เจอคนที่เหมาะสมกับเธอแล้วล่ะครับ หลานชาย <laughs> มานี่มา <laughs> บุคลิกผู้นำ
ขุนช้างนี่สุดยอดมากลุงเขาเป็นคนรับผิดชอบสร้างโรงเรียนในหมู่บ้าน
ได้ยินมาว่าก่อนเป็นผู้จัดการของลันนากรุ๊ปมายาได้แต่งงานกับขุนช้างครอบครัวเธอก็ได้เชิดหน้าชูตา
นี่คือขุนช้างหลานชายของผมเองนะครับวันนี้อยากจะรบกวนทุกคนร่วมเป็นสักขีพยานผมจะให้มายามั่นกับขุนช้างนะครับ
พ่อหนูไม่แต่ง
แกพูดอะไร ไม่แต่งอย่างนั้นเหรอ ขุนช้างคนนี้น่ะมีลุงเป็นผู้จัดการของลันนากรุ๊ปทุกคนเขาอิจฉาแกแกดันไม่อยากแต่งอ่ะ
แกยังจะมาเรื่องมากอีกฐานะทางบ้านของขุนช้างก็ดีคนก็ซื่อสัตย์แกแต่กับเขาครอบครัวเรามีแต่ได้กับได้
น้องมายาถ้ายอมแต่งงานกับฉันต่อไปฉันสัญญาฉันจะให้เธอทุกอย่าง
ผู้ชายดีๆแบบขุนช้างน่ะห่างไปอีก100 กิโลแกก็หาไม่ได้หรอก แกแต่งกับเขาแกจะมีความสุขมากถ้าแกแต่งกับขุนช้างอนาคตเขาก็จะช่วยพวกเราได้แถมช่วยพี่แกได้อีก มีอะไรไม่ดี
หนูไม่แต่งหนูยังเด็กหนูต้องสอบเรียนต่อกับใครก็ไม่แต่ง
หุบปากไปซะ ไม่อยากก็ต้องแต่งนางเด็กยโสโอหังแกยังคิดจะโบยบินอีกเหรอ
อยากแต่งก็แต่งเองให้ตายหนูก็ไม่แต่ง อย่าคิดว่าหนูไม่รู้ที่ให้หนูแต่งกับเขาก็เพราะเรื่องเงินสินสอดของพี่ ก็เพราะเรื่องเงินสินสอดของพี่
หุบปากนะนางตัวดี
มายาพูดแบบเนี้ยฉันไม่สบอารมณ์นะเงินสินสอดของฉันอะไรทำไมเราเลี้ยงดูแกไม่ดีเหรอหาคนดีๆมาให้ทั้งชีวิตแกก็หาไม่ได้หรอก
ฉันรับสินสอดมาแล้วขุนช้างเป็นเจ้าบ่าวของลูกฉันเลิกก็ดูเอาไว้แล้วอีก3 วันจะมีงานเลี้ยงงานแต่งของพวกแก
ไม่นะ งานแต่งนี้ฉันไม่เห็นด้วย
หุบปาก ฉันต้องถามความคิดเห็นของแกด้วยเหรอ
แม่ ทำไมถึงให้มายาไปแต่งงานกับคนแบบขุนช้างด้วยวันๆเอาแต่กินเหล้าเล่นพนันชื่อฉาวดังไปทั่วทั้งหมู่บ้านว่าเป็นอันธพาลนี่ไม่ใช่เป็นการทำร้ายมายาเหรอ
แกจะรู้อะไร ที่ฉันทำก็เพื่อตัวมัน ขุนช้างน่ะมีคนตั้งกี่คนที่อยากจะสร้างสารสัมพันธ์กับเขาแต่ยังไม่พอใจอีก หลานย่า พาน้องของหลานออกไปซะ
อย่านะ
แม่เรื่องนี้แม่อย่ายุ่งเลยดีกว่าผมเป็นผู้ชายคนเดียวในครอบครัวแม่จะสนเรื่องเธอไปทำไม
จะพาน้องแกออกไปแกก็ต้อง ข้ามศพฉันไปก่อน
แม่ผมบอกไปชัดแล้วไม่ใช่เหรอมายาเป็นผู้หญิงเดี๋ยวเธอก็เป็นคนนอกผมต้องหาที่เป็นคนจะเลี้ยงดูแม่ตอนแก่แม่คิดดูสิวิภาแม่ดีกับเธอแล้วเธอทำยังไงหนีไปกี่ปีเคยกลับมาหาแม่ไหม
วิภายุ่งอยู่ตอนนี้เลยยังไม่กลับแต่วันหน้าต้องกลับแน่
แม่เธอไม่กลับมาแล้วเธอขายตัวอยู่ข้างทางต่างหาก
ดนู เธอเป็นน้องแกนะ ใส่ร้ายน้องแบบนั้นได้ยังไง
ผมใส่ร้ายอะไรคนในหมู่บ้านรู้เรื่องนี้กันหมดว่าวิภาขายตัวอยู่ข้างนอก
ไม่ ลูกฉันไม่ใช่คนแบบนั้น ลูกฉันไม่ใช่คนแบบนั้น
พี่พูดมั่วพี่ฉันไม่ใช่คนแบบนั้น
พูดมั่วเหรอเธอไม่กลับมา7 ปีเธอไม่ขายตัวแล้วทำอะไรอยู่เธอไม่มีหน้ากลับมาต่างหากฉันจะบอกให้นะแค่คิดว่ามีน้องแบบนั้นฉันก็ขายขี้หน้ามาก
แกยังกล้าพูดถึงเธออีกถ้าตอนแรกแกไม่ปล่อยเธอไป หมู่บ้านจะมีข่าวลือแบบนี้หรือเปล่าจะเชิดหน้าในหมู่บ้านได้ยังไง
วิภาขายตัวทำให้ครอบครัวอับอายรวมทั้งบรรพบุรุษก็ต้องอับอายครอบครัวเรา ไม่มีหลานแบบนั้น ครอบครัวเราไม่ยอมรับเนื้อร้ายนั่นวันนี้ต่อหน้าญาติพี่น้องทุกคนฉันจะขับไล่วิภาออกจากตระกูลออกจากศาลบรรพบุรุษ
ไม่ได้ผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านขอร้องล่ะอย่าขับไล่วิภาเลยขอร้องล่ะผู้ใหญ่บ้านขอร้องล่ะ
ขอร้องฉันแล้วยังไง แกถามทุกคนดูว่าลูกหลานแบบนั้นพวกเราจะยอมรับไหม
ไม่ยอมรับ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 
ทุกคน สุดท้ายแล้ว คนเป็นแม่อย่างฉันผิดเอง วิภาเป็นลูกฉัน ถ้าอยากขับไล่เธอก็ขับไล่ฉันแทนเธออย่าไล่วิภาออกจากศาลบรรพบุรุษเลยฉันขอร้องพวกคุณล่ะได้โปรดเธอขอร้องพวกคุณล่ะได้โปรดเธอ แม่คะแม่ แม่คะ ลุกขึ้นเถอะลุกขึ้น ไม่ถ้าทุกคนไม่ยกโทษให้วิภาวันนี้ฉันจะไม่ยอมลุกขึ้น แม่คะ
หน้าขายหน้า ฉันคนนี้ ไม่มีหน้าไปเจอใครแล้ว
ย่าครับ
นี่แกยังไม่กลับไปอีก
ความผิดที่แม่ไม่สั่งสอนลูกแกคลอดลูกแบบวิภาลูกสาวไร้ยางอายแกก็ไม่ใช่คนดีอะไร ฉันถามแกกฎในครอบครัวยอมรับหรือไม่ยอมรับ
แค่ไม่ไล่วิภาออกจากศาลบรรพบุรุษ ฉันยอมทุกอย่าง
ยอมรับก็ดีฉันจะเป็นคนตัดสินเอง
ข้างหน้าคือหมู่บ้านแล้วครับ
ดีเร็วเข้า
สมใจแกตามใจลูกไม้แรกตีแกเพราะไม่สั่งสอนลูกเฮ้ย
แม่คะ ผู้ใหญ่บ้านอย่าตีเธออย่าตีแม่เลย
แกหลบไปซะ
ขุนช้างมายาเป็นเมียแกรีบพากลับบ้านไปสั่งสอนให้ดีซะ
ไป
แม่ แม่ ปล่อยฉันนะ ปล่อย
วิภาขายตัวใต้ต้นมะขามไม้สองตีเพราะแกไร้ยางอาย
ลูก
มันทำให้บรรพบุรุษอับอายไม้สามฉันตีเพราะไม่เคารพบรรพบุรุษตีเพราะเป็นตัวตลกในสายตาคนอื่น เฮ้ยกลับบ้านซะ
ปล่อยลูกฉัน
ขอต้อนรับท่านประธานกลับบ้าน
แม่ มายา